ใจคัลแลนเยอะครับ
โอเค
วันนี้รู้สึกวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ด้อมใจฟูมาเชียร์เราเยอะขนาดนี้
ประทับใจ
อ่า
เรารู้ไหมฮะว่าในเมืองไทยเราดังมาก
วันนี้ตื่นเต้นไหมครับที่แบบเจอกับช่องเยอะๆสื่อมวลชนแบบนี้ตื่นเต้นมากขนาดไหนครับ
มาก
เออ
ใบตองใบตองเขาเรียกใบตอง
แปลให้หน่อยแปลให้หน่อยช่วงเวลาที่ผ่านมา
ติดเหรอ
ใช่
ไม่ยกมือบอกเลยนะคะ
พี่จองคัลแลนตรงนี้หน่อย
โอเคค่ะ
ในเมืองไทยเหรอครับยังประทับใจครับ
พี่จองพี่จองประทับใจอะไรคะ
똑같이 연락 ไปเที่ยวทุกที่สนุกสนุก매우 감사합니다
อยากอยากทำงานในวงการบันเทิงบ้างไหมครับอย่างเช่นเล่นละครเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับอยากเล่นละคร
อ่า
ชอบจริงๆอยากโฟกัสยูทูบแล้วก็เพลงแค่แบบนี้
อืม
อย่างพี่จองเนี่ยบอกว่าอยากร้องเพลงแต่คัลแลนบอกว่ายังไงคะ
อ่าอ่าวันหนึ่งวันหนึ่ง
เออ
ทำเพลงไทยใช่ไหม
เออ
เอา
กล้องพี่ออฟเองกล้องพี่ออฟเองพี่ออฟเอง
ตีขอด้วย
พี่ออฟเองเออเก่ง
อ่าพี่จองพี่จองคันอะไรทางนี้ดี photo please โอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะไอ้คุณค่ะพี่จองโอเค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 
พี่หนุ่ม AirDrop ด้วย
ไอ้ดอกค่ะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังข้างหน้ายังลำบาก
ข้างหน้ายังลำบากเลยค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ พี่จองขอบคุณนะคะ